โครงการ จากการสังเกตพฤติกรรมการรับประทานอาหารของนักเรียนโรงเรียนแปลงยาวพิทยาคมจำนวน เจ็ดร้อยยี่สิบสาม คน พบว่านักเรียนส่วนใหญ่รับประทานอาหารกลางวันไม่หมด ซึ่งส่งผลต่อสภาพแวดล้อมภายในโรงเรียนส่งกลิ่นเหม็น คณะผู้จัดทำจึงได้จัดทำโครงการถังควบคุมอุณหภูมิน้ำหมักชีวภาพจากพลังงานแสงอาทิตย์เพื่อปรับลดอุณหภูมิอัตโนมัติจากพลังงานแสงอาทิตย์แล้วก็ช่วยลดปริมาณเศษอาหารภายในโรงเรียนค่ะ ต่อไปสิ่งที่จะเป็นสิ่งที่เรานำมาปรับปรุงแก้ไขค่ะ
สิ่งที่เราได้นำมาปรับปรุงแก้ไขนะคะ เราได้แก้ไขบริเวณฝาถังโดยการนำตะแกรงติดบริเวณพัดลม ดี ซี สองโวลต์เพื่อป้องกันแมลงตกลงไปในฝาถังน้ำหมักชีวภาพค่ะ ต่อไปจะเป็นวัตถุประสงค์ค่ะ
วัตถุประสงค์นะคะ เพื่อผลิตถังน้ำหมักชีวภาพที่สามารถปรับลดอุณหภูมิได้โดยอัตโนมัติจากพลังงานแสงอาทิตย์ เพื่อแปรรูปเศษอาหารที่เหลือจากการรับประทานอาหารในตอนกลางวันให้เป็นน้ำหมักชีวภาพ ต่อไปจะเป็นผลที่คาดว่าจะได้รับค่ะ
ผลที่คาดว่าจะได้รับนะคะ ได้ถังน้ำหมักชีวภาพที่สามารถควบคุมอุณหภูมิ และความดันให้เหมาะสมโดยอัตโนมัติจากพลังงานแสงอาทิตย์ ได้น้ำหมักชีวภาพจากการแปรรูปเศษอาหารที่เหลือจากการรับประทานอาหารกลางวันภายในโรงเรียนค่ะ ต่อไปคือสิ่งที่เป็นนวัตกรรมของโครงการ CCS นี้ค่ะ
สิ่งที่เป็นนวัตกรรมของโครงการ CCS นี้นะคะ การใช้พลังงานแสงอาทิตย์ในการจ่ายกระแสไฟฟ้าไปยังพัดลมและไมโครบิตในการระบายอุณหภูมิและความดันในถังน้ำมันชีวภาพโดยอัตโนมัติ ต่อไปจะเป็นโครงสร้างของถังค่ะ
ค่ะสำหรับโครงสร้างของถังควบคุมอุณหภูมิน้ำหมักชีวภาพ จากพลังงานแสงอาทิตย์ของเรามีดังนี้นะคะ หนึ่ง. ถังน้ำหมักชีวภาพขนาด หกสิบ ลิตร สอง. พัดลมระบายอากาศและตะแกรงครอบ สาม. ก๊อกสำหรับเปิดปิด สี่. แผงโซลาร์เซลล์ และ ห้า. แผงควบคุมเก็บพลังงานแสงอาทิตย์ค่ะ นี่จะเป็นถังน้ำหมักชีวภาพของเรานะคะ ซึ่งบริเวณฝาถังเราจะติดตั้งพัดลม ดี ซี สิบสอง โวลต์เอาไว้ และครอบด้วยตะแกรงครอบเพื่อกันฝุ่นและแมลงตกลงไปในถังค่ะ ส่วนภายในถังนะคะ เราจะติดตะแกรงอีกชั้นหนึ่งเพื่อกันเศษอาหารที่มีขนาดใหญ่ตกลงไปในก้นถังค่ะ สำหรับโปรแกรมไมโครบิตนะคะ ภายในจะมีเซ็นเซอร์จับอุณหภูมิ เมื่ออุณหภูมิสูงกว่า สี่สิบ องศาเซลเซียส ไมโครบิตจะสั่งการไปยังพัดลมให้พัดลมทำงานโดยอัตโนมัติค่ะ ส่วนแบตที่เราใช้ในการเก็บพลังงานนะคะ ก็จะเป็นแบตจากรถมอเตอร์ไซค์ขนาด สิบสอง โวลต์ค่ะ ส่วนตัว solar charger นะคะ ก็จะนำพลังงานจากแผงโซลาร์เซลล์มาเก็บยังแบตเตอรี่ค่ะ งบประมาณในการจัดทำโครงการครั้งนี้นะคะ อยู่ที่ สี่พันเก้าร้อยสิบเก้า บาทค่ะ ต่อไปจะเป็นผลลัพธ์การดำเนินการค่ะ
ผลลัพธ์การดำเนินการนะคะ ตัวชี้วัดที่หนึ่งเราสามารถผลิตถังน้ำหมักชีวภาพที่สามารถปรับลดอุณหภูมิให้เหมาะสมโดยอัตโนมัติค่ะ หลังการดำเนินโครงการนะคะ เรามีถังน้ำหมักชีวภาพที่สามารถปรับลดอุณหภูมิและความดันให้เหมาะสมโดยอัตโนมัติ โดยใช้พัดลม ดี ซี สองโวลต์สั่งการผ่านโปรแกรมไมโครบิตค่ะ ตัวชี้วัดที่สองนะคะ เราสามารถใช้พลังงานแสงอาทิตย์ในการจ่ายกระแสไฟฟ้าไปยังตัวพัดลมและไมโครบิตที่อยู่ใต้ฝาถังได้ หลังการดำเนินโครงการ เราสามารถใช้แผงโซลาร์เซลล์ในการเปลี่ยนพลังงานแสงอาทิตย์เป็นพลังงานไฟฟ้าเพื่อส่งไปยังตัวพัดลมและไมโครบิตที่อยู่ใต้ฝาถังน้ำหมักชีวภาพได้ค่ะ
ค่ะสำหรับตัวชี้วัดที่สามนะคะ พวกเราสามารถผลิตน้ำหมักชีวภาพจากเศษอาหารที่นักเรียนรับประทานเหลือในตอนกลางวันได้ค่ะ หลังดำเนินการนะคะ พวกเราพบว่าเศษอาหารมีปริมาณลดลง และพวกเรายังสามารถนำเศษอาหารมาแปรรูปเป็นน้ำหมักชีวภาพ เพื่อสร้างรายได้กับพวกเรา และนำมาใช้ประโยชน์ในโรงเรียนได้อีกด้วยค่ะ พวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ หากท่านคณะกรรมการมีข้อสงสัยหรือคำแนะนำเรียนเชิญค่ะ